<laughs> คลิปนี้สปอนเซอร์ขอมาซะด้วยหายเอ้ย BT02 ของ shadowverse นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกล่องที่ผมเรียกได้ว่ารู้สึกชอบมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าดูสิครับแค่หน้าปกกล่องเป็นมังกรนี่ก็ถือว่าแจ่มว้าวเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมและแน่นอนครับว่ามันเป็นของเสริมชุดที่2ของ shadowverse นะครับไม่ต้องถามผมนะครับว่าบล็อก1หายไปไหนครับพอดีบล็อก1นะครับเรียกได้ว่าขายดีสุดๆไปเลยครับจนขาดตลาดนั่นเองนะครับก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับที่รอบนี้นะครับเราไม่ได้รีวิวบล็อก1แต่ skip ข้ามมาเป็นบล็อก2เลยนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าบล็อก2นะครับมีอะไรที่ peak กว่าบล็อก1มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นของเสริมใหม่ๆที่ทำให้แต่ละคลาสเก่งขึ้น ไม่ใช่แค่นั้นนะครับยังมีการ์ด exclusive จากอนิเมะอย่าง shadowverse Flame นะครับโผล่มาในชุดนี้ด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แจ่มมากๆเลยครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าผมเองก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับอย่างเพจไทย bushiroad คลับนะครับที่อุตส่าห์ส่ง BT02 ชุดนี้มาให้ผมรีวิวนะครับและรวมถึงกับ Starter Deck จากคลิปที่แล้วด้วยนั่นเองนะครับซึ่งก็มาดูกันแล้วกันนะครับว่ารอบนี้ครับเราจะเปิด BT02 ได้ของดีหรือของไม่ดีกันนั่นเองนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเรามา Unboxing กันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็มาเข้าสู่ช่วง Unboxing กับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับก็นี่นะครับก็คือ shadowverse evolve BT02 นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนล็อตแรกนะครับที่จำหน่ายที่ญี่ปุ่นเมื่อตอนเดือน 6 นะครับก็จะมีตัวของ Leader มาให้ด้วยนั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็มีดอกจันไปเลยครับว่าไม่มี Leader แถมให้แล้วนะจ๊ะไม่เป็นไรครับเราก็มานั่งลุ้นดวงกับการเปิดเกลือของเราแทนแล้วกันนะครับก็แน่นอนว่าตัวหน้ากล่องก็จะเป็นของธีมมังกรนั่นเองนะครับซึ่งผมจำชื่อไม่ได้แต่ดู art แล้วก็เท่สยองเหมือนกันนะครับเนี่ยและแน่นอนว่าด้านหลังนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว unit ต่างๆนั่นเองนะครับที่เป็น S card ของแต่ละ craft นั่นเองนะครับและแน่นอนครับว่าสิ่งที่สำคัญมากถึงมากที่สุดนะครับก็คืออย่าลืมไปซื้อสินค้าที่มีมอกของบริษัทคิดด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการอุดหนุนสินค้า Official ของ shadowverse evolve ในไทยนะครับเพื่อที่จะให้มีกิจกรรมในอนาคตต่างๆอีกมากมายนะครับอย่างเช่นงานแข่งขันเป็นต้นนั่นเองนะครับนั่นแหละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเรามา unboxing กันเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ เมื่อกี้นะครับที่อัดไปนะครับจู่ๆไฟล์ก็ corrupt นะครับก็คือไฟล์มันเสียนั่นแหละครับผมก็เลยมองว่าเดี๋ยวหลังจากถ่ายคลิปนี้เสร็จนะครับก็คือตั้งแต่แกะซองนี้เป็นต้นไปนะครับก็อาจจะแกะแบบ speed ฉับไวเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูแล้วกันว่าไอ้ไฟล์ที่เราเปิดมา5ซองนี้กับ6ซองที่ยังไม่ทันได้พลิกเลยว่าจะออกเป็นใบอะไรนะครับจะออกมาเป็นอะไรนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลองไปกู้ไฟล์ก่อนนะกู้ไฟล์ไม่ได้ก็ <laughs> คลิปนี้สปอนเซอร์ขอมาซะด้วยหายเอ้ย อุ้ย ตอนแรกนึกว่าไม่มี leader แถม อุ้ย แถมจริงๆด้วยเนี่ย มามามาเรามาลุ้นกันเลยครับหนึ่งสองสาม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แถม leader มาให้ครับ อย่างน้อยก็ได้โทเค็นสุดคาวาอี้อันนี้มานั่นเองนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับเฮ้ย หนามากอะ โคตรหนาแป๊บนึง มีกี่ซองเนี่ยแป๊บนึง ซึ่งแนวว่า booster ชุดนี้ครับมีให้ทั้งหมด 16 ซองด้วยกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเอากล่องนี้เก็บไว้ก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะทีละซองกันเลยแล้วกันนะครับ แต่บอกตามตรงว่าซองของ shadowverse Evo นะครับค่อนข้างหนานะครับถ้าเทียบกับ Vanguard นะครับถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามีโทเค็นแถมด้วยมั่งก็เลยหนาเป็นพิเศษนะครับฟึบนี่ครับเป็น swordcraft นะครับ นี่ครับเป็นการ Exclusive จากอนิเมะนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับของภาค shadowverse Flame นะครับ swordcraft นะครับ runecraft นะครับ swordcraft นะครับอู้ Amulet นะครับเป็นของ Nightmare นะครับเดี๋ยวผมต้องไปศึกษา skill ซะหน่อยแล้วนะครับ อู้เป็นโกแรนครับเป็นของ runecraft นั่นเองครับแล้วก็ Amulet Token นั่นเองนะครับ อ๋อที่หนาเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่ามีโทเค็นให้ทุกซองแน่เลยดูทรงแล้วฟึบนี่เป็นในส่วนของ havencraft นะครับ runecraft นะครับforestcraft นะครับเกือบลืมชื่อแล้ว และอันนี้น่าจะเป็น Neutral นะครับ แล้วก็เป็น dragoncraft นะครับ แล้วก็เป็น Gold Rare อีกหนึ่งใบ แล้วก็เป็น GR อีกหนึ่งใบครับ เป็นในส่วนของ forestcraft นะครับ แล้วก็โทเค็นอีกหนึ่งใบนะครับ ไว้ตรงนี้แล้วกันครับเพราะน้องเขาน่ารักนะครับ <coughs> หอม หอมจริงๆ <coughs> ดูซิว่าเราจะได้ Legendary ใบไหนนะครับเนี่ย มาดูกันสิว่าเราจะได้ Legendary หรือเปล่านะครับ มา นี่ Dragon Craft นะครับ Sword Craft นะครับ Dragon Craft อีกหนึ่งใบนะครับ อันนี้ Neutral นะครับHeaven Craft นะครับ แล้วก็ Gold Rare ครับ จะเป็นในส่วนของNeutral นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเป็น SR นะครับ Non Foil ด้วยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Swordcraft นะครับ แล้วก็เป็น Evolve นะครับ และแน่นอนว่าโทเค็นของเราครับ ก็จะเป็นในส่วนของเจ้า Falcon ของเรานั่นเองครับ ที่เคยรีวิวในคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็มีkeyword ก็คือ Storm นะครับ ฟึบ นี่ ผมว่าเอาโทเค็นขึ้นหน้าเลยแล้วกันครับ มาเป็น Amulet นะครับของมังกรนะครับ เป็น Neutral นะครับ แล้วก็เป็นDragon Craft Rune Craft นะครับ Nightmare นะครับน่ารักจริงๆครับ แล้วก็ Forest Craft ครับ แล้วก็สุดท้ายครับเป็น Gold Rare ของ Nightmare แล้วก็เป็น Evolve นะครับ เป็นระดับ Silver Rare นั่นเองนะครับ โทเค็นของเราก็คือ ฟึบ เป็นโทเค็นของ Runecraft นะครับHavencraft ครับ Nightmare ครับโอ้น่ารักจริงๆครับมา แล้วก็Havencraft ครับ แล้วก็โอ้ Legendary ใบนี้ไอตัวที่มันอยู่ตูดกล่องใช่ไหมเนี่ย ขอใส่ส่องแป๊บนะครับ อ๋อ นี่นี่นี่เออ ใช่ตัวที่อยู่ตูดกล่องจริงๆด้วยครับ ก็เป็นระดับ Legend 1ใบที่ออกแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ใบต่อมาครับ เป็นปุ๊บเป็น SR นะครับ Silver Rare ครับ แล้วก็สุดท้ายครับเป็น Gold Rare นะครับที่เป็นของ Runecraft นะครับ แล้วก็โอ้ มีก็อู้เป็น Evolve นะครับของ havencraft มั้ง ก็เท่เหมือนกันนะครับเนี่ยไม่รู้เหมือนกันกี่บาทนะครับแต่ว่าพูดไว้ก่อนนะครับว่ามันเท่นะครับก็ซองนี้ครับออกฟลอย3ใบเลยนะครับท่านผู้ชมแม่สุดยอดจริงๆครับการ์ด Evolve ของเรานะครับระดับ Legendary ถ้าเกิดว่าซองนี้ออก Legend ถึง2ใบเลยนะครับสุดตีนสุดตีนก็นั่นแหละครับเดี๋ยวเรามาแกะซองที่6กันก่อนแล้วกันนะครับโทเค็นเป็น dragoncraft นะครับ havencraft นะครับ Neutral เป็นเป็ดนะครับ havencraft กบนะครับ forestcraft เป็น Elf นะครับแล้วก็runecraft นะครับเป็นแม่มดนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเป็น Gold Rare ครับก็เป็นของ runecraft และก็เป็น Evolve นะครับเป็น Bronze Rare นั่นเองนะครับปุ๊บ โทเค็นเป็นของ forestcraft นะครับแล้วก็เป็นมังกรนะครับแล้วก็เป็น runecraft นะครับ Nightmare นะครับ Nightmare อีกหนึ่งใบครับอุ้ยใบนี้น่ารักนะเนี่ยแล้วก็ forestcraft ครับแล้วก็ Gold Rare ครับของ dragoncraft นะครับแล้วก็ Evolve นะครับเป็น Bronze Rare นะครับ2ที่8ครับครึ่งทางแล้วนะครับมาเชอะ ได้ของดีหรือเปล่าเนี่ยผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมาฟึบ เป็น Amulet ของ swordcraft นะครับแล้วก็เป็น Bronze Rare ของ runecraft forestcraft นะอันนี้การ์ดจากเมหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นของ swordcraft นะครับแล้วก็อู้เราได้ Legend อีกหนึ่งใบนะครับเป็นของ runecraft นะครับน่ารักจริงๆครับ
หอมมาก
ต่อมาเขาก็เป็นการ์ดจากเมอีกแล้วนะครับเป็น Silver Rare นั่นเองนะครับของ Nightmare แล้วก็เป็น GR นะครับแล้วก็เป็น GR นะครับของ Swordcraft แล้วก็สุดท้ายโอ้ เป็น Evolve นะครับ Legend อีกหนึ่งใบนะครับเป็นของมังกรนั่นเองครับก็คือไอ้ร่าง Evolve ของไอ้มังกรตัวหน้ากล่องใบนี้นั่นแหละครับสุดยอดจริงๆครับไม่รู้ว่าขายได้กี่บาทนะครับก็ <laughs> ถือว่าคุ้มค่าจริงๆครับที่เราได้มังกรมานั่นเองนะครับคือต้องบอกตามตรงว่าผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าการ์ดแต่ละใบของ shadowverse มันเก่งแค่ไหนนั่นเองนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับว่าเฮ้ยพี่ใบนั้นอะที่พี่บอกว่าเกลือเป็นใบ rare นะครับก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมเองก็มือใหม่จริงๆนะครับมือใหม่สุดๆไปเลยนั่นเองนะครับเป็น Knight นะครับของ swordcraft นะครับ Neutral นะครับ swordcraft นะครับ forestcraft นะครับ swordcraft นะครับมังกรของ dragoncraft โอ้ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยใบนี้แพงวะเนี่ยว้าว ของ swordcraft นะครับเป็น UR นะครับ
หอมหอมหอม
ครับแล้วก็ใบสุดท้ายครับเป็น Bronze Rare นะครับเป็น Evolve นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาครับถือว่าไม่ธรรมดาครับกับการเปิดรอบนี้ครับเราได้ UR นะครับน่าจะเป็นคล้ายๆกับ GR หรือ SP มั้งของ Vanguard นะครับก็ดีจริงๆครับมา2ที่ 10 แล้วมั้งอึช อึช มา Forest Bat ครับแล้วก็Nightmare ครับไม่มีความสามารถครับ Swordcraft ครับ อันนี้เป็นการ์ดจากเมจาก shadowverse Flame ครับผมพอคุ้นหน้าคุ้นตามันอยู่นะครับเป็นของ runecraft ครับแล้วก็ เฮ้ยน้องคนนี้น่ารักจริงๆครับเป็น Legend นะครับเป็นน้องแวมไพร์ของ Nightmare ครับ
หอมครับ
เดี๋ยวต้องซื้อ sleeve มาใส่แล้วเพราะว่าน่าจะเป็นของดีนะครับต้องซื้อ sleeve มาใส่ซะแล้วแล้วก็เป็น neutral นะครับแล้วก็เป็น Amulet Gold Rare นะครับของ havencraft แล้วก็สุดท้ายครับเป็น Gold Rare ของ Nightmare นั่นเองนะครับเป็น Evolve นะครับไม่รู้ว่า Evolve ตัวไหนนะครับแต่ว่า เราเอาใบนี้ขึ้นหน้าแทนแล้วกันครับว่าน้องเขาเนี่ยน่ารักสักขนาดนี้นั่นเองนะครับ มาแกะต่อเดี๋ยวกล้องดับครับเดี๋ยวกล้องดับไม่ใช่เลยครับ มาปึ๊บจุ๊บเป็นเสือของเรานั่นเองครับจำชื่อไม่ได้ครับ Holy Flame Tiger ครับจำได้แล้ว แล้วก็ Runecraft ครับเป็น Havencraft ครับเป็น Nightmare ครับแล้วก็เป็น Neutral ครับแล้วก็เป็น Nightmare อีกหนึ่งใบครับแล้วก็อู้การ์ดสไลด์ตกครับเป็น Gold Rare นั่นเองนะครับของ Nightmare ครับแล้วก็สุดท้ายครับก็เป็นSwordcraft ครับเป็น Evolve นะครับ ปุ๊บนี่ Ghost ครับเราได้ Ghost มาแล้วนะครับแล้วก็Neutral นะครับโทเค็นมังกรนะครับไม่ใช่โทเค็นมังกรพูดผิดเป็น Bronze Rare มังกรนะครับ dragoncraft ของเรานะครับแล้วก็ forestcraft อุ้ยใบนี้น่ารักเนี่ยแล้วก็อู้ Legend นะครับเป็น ของ เป็น Legend ของ swordcraft แล้วก็เป็น Nightmare นะครับการค้างคาวอยู่แล้วครับแล้วก็สุดท้ายครับเป็น Gold Rare ครับของ swordcraft ครับแล้วก็ไม่มีอะไรเป็น Evo Form แบบ Bronze Rare นั่นเองนะครับ ปุ๊บ เป็น Elf มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็น token Fairy นะครับจำได้ละ forestcraft นะครับ havencraft นะครับ swordcraft นะครับ dragoncraft นะครับแล้วก็ runecraft นะครับโอ้ยน่ารักจริงๆนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเป็น Gold Rare นะครับของ swordcraft แล้วก็สุดท้ายครับเป็น Evo Form นะครับแบบ Silver Rare นั่นเองนะครับ ปุ๊บชิง เป็นโทเค็นมังกรนะครับเป็น forestcraft อีกหนึ่งใบนะครับนี่ dragoncraft ครับแล้วก็ตัวหมากรุกของ runecraft แล้วก็ตัวของ havencraft แล้วก็มังกรของ Nightmare นะครับแล้วก็ Gold Rare นะครับซึ่งเป็นตัวของไอ้นี่Neutral แล้วก็สุดท้ายครับเป็น Bronze Rare นะครับของ runecraft นั่นเองนะครับ สองซองสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับก็มาดูแล้วกันว่าเราจะได้อะไรนะครับก็เริ่มเปิดจากซองนี้ก่อนนะครับมาเฮ้ย เฮ้ย นี่ผมเปิดด้วยความโกรธเกรี้ยวมากครับเพราะว่าไฟล์5ซองเนี้ย <laughs> มันจะกู้ได้หรือเปล่าผมเองไม่รู้เลยครับถ้าเกิดกู้ได้ก็ได้ดูคลิปนะครับถ้าเกิดกู้ไม่ได้ก็ไม่ได้ดูครับมีอดอยู่แค่นั้นแหละครับแล้วก็ token Golem นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไอ้ร่างวิวัฒนาการของไอ้ตัวเมื่อกี้นะครับที่เราเปิดได้นะครับเป็น Evo Form Bronze Rare ของ Runecraft นะครับแล้วก็ Bronze Rare นะครับของ Havencraft นะครับแล้วก็ SR นะครับ จับว่าเด็ดอยู่นะของ forestcraft ครับเป็น Evolve นะครับแล้วก็สุดท้ายครับก็เป็น Silver Rare ของ Swordcraft แล้วก็ของ Swordcraft อีกหนึ่งใบแล้วก็ของ Dragoncraft อีกหนึ่งใบครับเป็น Amulet นะครับแล้วก็เป็น Gold Rare นะครับของมังกรครับ แล้วก็ Evolve Form นะครับเป็น Neutral Silver ครับ สองสุดท้ายแล้วครับเราจะได้ของดีของเด็ดอะไรน่าโดนครับก็มาดูกันเลยแล้วกันนะครับ อึชชิง โทเค็นปุ๊บนี่โทเค็นเป็น forestcraft ครับน้องคนนี้เนี่ยน่ารักจริงๆครับเป็น Nightmare ครับแล้วก็ swordcraft ครับ forestcraft ครับ Forest swordcraft พูดผิด swordcraft ครับแล้วก็havencraft แล้วก็ Gold Rare นะครับเป็นในส่วนของforestcraft และสุดท้ายครับเป็น Bronze Rare ของ Evolve นั่นเองครับ ก็โดยรวมนะครับก็ถือว่าเกลือไหมอันนี้ผมตอบไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปดูราคาของการ์ดในตลาดญี่ปุ่นอีกทีนะครับว่าเราเปิดได้เกลือหรือไม่เกลือนั่นเองครับแต่ว่าโดยรวมผมมองว่า art card เนี่ยก็ค่อนข้างสวยใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ต่อให้เกลือผมก็ happy ครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับการเปิดบล็อกของ shadowverse evolve BT02 นะครับบอกตามตรงว่าผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะได้เกลือหรือไม่เกลือนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่เคยแตะ shadowverse มาก่อนเลยนะครับเพิ่งศึกษา ruling จาก iWinner นะครับเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วเองนะครับก็ บอกตามเลยว่าการเปิดรอบนี้เรียกว่าแจ่มมากๆเลยครับเพราะว่า art card แต่ละการ์ดนี่ก็สวยงามชม้อยช้อยแม่มากๆเลยครับท่านผู้ชมเรียกว่าเด็ดจริงๆครับสำหรับการเปิดบล็อกรอบนี้ต่อให้ได้เกลือนะครับผมเองก็ไม่รู้สึกเสียดายแต่อย่างใดนะครับเพราะว่า art card แต่ละการ์ดก็ช่วยเยียวยาจิตใจแห่งความเกลือให้ผมแล้วนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าไฟล์ต้นคลิปออกมาได้นะครับก็กู้มาได้นะครับก็เรียกได้ว่าปาฏิหาริย์สุดๆเลยนั่นเองนะครับถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับและก็อย่าลืมไปสนับสนุนผู้สนับสนุนใจดีของเราอย่างเพจไทย bushiroad คลับนะครับถ้าเกิดใครอยากซื้อ shadowverse evolve เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นก็ผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ description กับคอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย